กษัตริย์นักเกษตร
โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงตระหนักถึงปัญหาดินที่เสื่อมโทรมและการรุกล้ำของน้ำเค็ม ซึ่งมีผลกระทบอย่างมากต่อการทำเกษตรกรรมในพื้นที่ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดตั้งศูนย์ต้นแบบการเรียนรู้ โดยมีสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบโครงการในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก.นครศรีธรรมราชได้ดำเนินการพัฒนาโครงการในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินจำนวน 5 อำเภอ 16 ตำบล เนื้อที่กว่า 141,456 ไร่ โดยดำเนินการจัดที่ดินให้เกษตรกรเข้าทำประโยชน์ พัฒนาองค์ความรู้ในการปลูกพืชเศรษฐกิจ ดังเช่นปาล์มเศรษฐกิจ โดยเน้นให้เกษตรกรทำสวนปาล์มเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน การทำอาหารสัตว์จากใบปาล์มเพื่อลดต้นทุนวัตถุดิบ การเลี้ยงวัวเพื่อใช้ในการลดวัชพืชตามธรรมชาติ การต่อยอดวิถีการปลูกปาล์มดั้งเดิม โดยให้องค์ความรู้เพื่อพัฒนาผลผลิตปาล์มให้มีคุณภาพที่สุด เพื่อสร้างจิตสำนึกในการหวงแหนที่ดินทำกิน สร้างพื้นฐานอาชีพในพื้นที่โครงการ เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกร ให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน
หลักใหญ่ๆของการดำเนินงานของสปก.ก็คือการทำให้เกษตรกรสามารถพัฒนาความรู้ของตนเอง ในการปรับปรุงอาชีพและการประกอบเกษตรกรรมให้ดีขึ้น เฉพาะในสวนปาล์มนี้ก็ได้มีการส่งเสริมในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงโคในสวนปาล์มแล้วก็มีการสนับสนุนเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำและเครื่องย่อยของปุ๋ยพืชสด ใช้เงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เพื่อพัฒนาความรู้และอาชีพของเกษตรกร โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับก็ขอบคุณสปก.ครับและหน่วยงานโครงการราชดำริเนื่องจากโครงการลุ่มน้ำปากพนังที่ช่วยเหลือและให้เป็นทุนเรียนรู้การศึกษาครับถึงพวกเราได้มองเห็นหลายๆด้านที่เอามาปฏิบัติและประยุกต์ใช้ในท้องถิ่นของเราถึงวันนี้ผ่านระยะเวลามาประมาณ6 ปีครับถึงชาวบ้านส่วนใหญ่ได้รับผลประโยชน์ปาล์มครบทุกหมู่บ้านในชุมชนมีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นอย่างมากครับและก็มีการเลี้ยงโคเลี้ยงสัตว์ผสมในสวนณวันนี้ครับ
จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม